อาจารย์ Thanomkwan นะคะจากเป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ซึ่งวันนี้จะเป็นวันนี้ที่เข้ามาก็คือเป็นกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรมอะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นการเข้ามาวินิจฉัยกิจการ ของห้างหุ้นส่วนจำกัดคารอสฟู้ดส์ค่ะ
ค่ะ
ว่ามีความต้องการ ให้ทางกรมส่งเสริมช่วยในด้านไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นคุณอ้อยจะเป็นตัวแทนของคุณวีระวงศ์ปั้นทองสุขซึ่งเป็นหุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
ของห้างหุ้นส่วนจำกัด
ค่ะ
คารอสค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะให้ช่วยแนะนำตัวก่อนนะคะแล้วก็
ได้ค่ะ
แนะนำกิจการ ค่ะ
ค่ะก็น้ำอ้อยสมประสงค์นะคะก็เป็น หุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนคารอสฟู้ดนะคะ คารอสฟู้ดเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตปลาเส้นนะคะเป็นจากปลาดุกนะคะก็ทำมาจากปลาดุกเส้นปลาดุกเส้นหวานปลาดุกเส้นเค็มปลาดุกแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงปลาดุกเยอะเราก็จะส่วนใหญ่จะเป็น แปรรูปจากปลาดุกทั้งหมดนะคะแล้วในขั้นตอนการผลิตเราก็เหมือนกับว่าเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการแพ็ค ตัวบรรจุภัณฑ์นะคะบรรจุภัณฑ์เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเป็นใส่ถุงซึ่งเป็นการใส่ถุงที่มันต้องแปะสติกเกอร์เนาะมันดูเหมือนกับยังไม่ได้มาตรฐานนะคะเราก็อยากได้เครื่องที่แบบปิดฝากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ดู
การยกระดับสินค้า
ใช่ใช่เป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งนะคะแบบพอดูแล้วมันน่าซื้อน่าทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะเราก็อยากได้ตรงนั้นนะคะ
ก็เมื่อกี้ก็ได้ทราบความต้องการของคุณอ้อยแล้วนะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ต้องการเครื่องซีล
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ที่มันดูให้มันดูได้มาตรฐานอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นการช่วยเพิ่มยอดขายอะไรได้
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็คือเดี๋ยวทาง อาจารย์เนี่ยก็จะไปวางแผนนะคะว่าจะใช้เครื่องอันไหน
ได้ ค่ะได้
อะไร ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมานำเสนอคุณอ้อยอีกทีหนึ่งค่ะว่ามันเป็นเครื่องอันไหนที่เหมาะสม
ได้ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจจะช่วยวางกับการทำบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ